สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ โอ้ เบียดกันเบียดกัน นี่เพิ่นจอดให้เฮาไปก่อน
รถระเบียบ
มื้อนี้พ่อต้นแม่จินน้องน้ำโชคมาบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ พี่น้องค่ะ
ระเบียบบอก
เหยียบเหล็กอยู่บ้านอุ๋งอิ๋ง
มาเจอรถระเบียบวาทศิลป์พอดีเลย เมื่อคืนนี้ยิ่งข่าวว่าอีหลาไปเบิ่งระเบียบวาทศิลป์ค่ะพี่น้องไปให้กำลังใจไอโบกำลังใจทีมงานระเบียบนะคะ เมื่อกี้ก็เลยขี่รถสวนทางกัน เพราะว่าระเบียบเล่นอยู่บ้านน้องคูนะคะ ตอนนี้เฮาก็สิฮอดบ้านอีหลาละค่ะนี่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 โชค บ้านพี่อุ๋งอิ๋ง
ว้าว
น้องนำโชคมาบ้านพี่อุ๋งอิ๋งครั้งแรกนะคะบ้านหลังบักเงเลยโชคเอ้ย
สองครั้งมันเป็นครั้งแรกหัวก็ได้เสา
อาดบักม่วงไหมว่าแม่นบ่เป็นหน่วยแม่ต้นนี้แม่ย่างดก
แม่สอง
เด็กใช้อะไรมาเลย
สองเทือเพราะมันดือ
ว่าเราผมมา
เอาหนูเห็นเราไปทายอยู่หน้างานพุ่นเนาะโอ้โห รถเต็มบ้านเลย ขึ้นได้บ่ล่ะเออ
โอ้ไม่มีปัญหาขึ้นได้อยู่แล้ว เป็นเขายังขึ้นมาแล้ว
ปีนเขายังปีนมาแล้ว อ้าว ถึงแล้วจ้า
อะไรยาย
เฮ้ยลงไปหายายรถไหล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  เอาพะยี่นี่ไหม
ดึงมาอีกเอาไปลงไป
โอ้ขั้วเลยขั้วจอดอีหลีอะบ่ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยเลย
ดึงอยู่ดึงบ่สุดไป
อ่ะน้องโชคอึ๊บถึงแล้วหอดที่หลังมูอีกแล้วอ้ายไปยี่นี่ขี่รถไงแท้ติดอ่ะอันเด้อควรเด้อสวัสดีครับน้องนำโชค ใครมาบ้างยายไลน้องเบียร์แม่แก้ม ใครอีก เยอะเลย รถพ่อลุงตัวนี้ โอ้ บ้านพี่อุ๋งอิ๋งถึงไหนแล้วจะเสร็จแล้ว อืมไป สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ได้ยังกินใหญ่นี่หนาว่าได้ล่างอยู่
บัว
ดังเลยจ้า
กินก่อน หมู่เจ้าสิรู้บ่
จัง ย่านที่หลัง
บอกใส่บอกใส่เฮาก็เลยบ่อยาก
ฮะ
มันฟังแล้วมันบ่สบายใจแหมพอผมก็เลยบ่กลับ
โอ้ยบักม่วงแซ่บแซ่บ
กินแล้วบ่
อ๋ออย่างเงี้ยครับพ่อ
บุฟเฟ่ต์เลยนะยังบักหลาย
ปาดไว้แล้วบ่
ตายไปแล้ว
นั่งกินผู้เดียวบ่
หลายคนอยู่เอาวุธมือ
นี่แหละพากันกินแบบ
ติ
ยังบ่ฮู้ว่า
แสบท้องแล้วก็มากิน
เราก็มากินข้าว
ซุมที่เขาเจ้าเว้าให้เราแบบเขาเจ้าไปเว้าแบบใดจั่งซี้แหม
อุ้ยแกงนี่แหม
ปลาลูกโดด
อืม
แกงหยังก่อจ้ะ แกง
แกงหน่อไม้
บอ
ยังไม่ใส่มดแดง
แกงหน่อไม้เหรอ นึกว่าแกงหวาย
ใส่ไข่มดแดง
อืม
คนไหน
แกงผักหวาน
จะบอกว่า
คนผู้ใดนี่
เนาะ
นี่เอาเอาพอหักพอหักพอหัก
น่าไหมพ่อ
เฮ้ยพ่อมันเผ็ดอยู่นี่นี่ล่ะ
ป่นปลาทู
เอาหาหัก
ขาวๆจั่งซี้แหละ
ปลาบักเขือป่ะปลา
แจ่วปลาแดก
เสียบลิ้นเสียบคอ
บักเขือป่ะ
อืม
เสียงดีเด้
มึงอย่าว่าเสียงดีเถอะ
กินเลยจ้ะ
มือ
หนูไปกินข้าวมาแล้ว
เจ้า อืม
ก็เลยมาสวย
อืม
นำโชคมันหิวแรง
โอ้แม่นแล้วเนี่ย
แม่นอยู่แล้ว
ออกจากงานมันเฉียวก็เลยพาไปกิน
เขา
ไปชิมบักม่วงนำก้นหมู่ก่อน
เปิดมาไว้ก่อนนี่แน่
ว้าว
ตายยังพ่อเอ๊ะ
มีหยังเกาะ
มานี่ มาจอดรถอีกไกลกัน
ผู้ใด
พระเอระเบียบ
อ๋อเพิ่นแว่บ่
กับเต้ายอง
แม่
เพราะว่าหั้นก็สวนกับรถคอนวอยระเบียบสี่ห้าคัน ว่าแม่นสิเบียดกันตกถนน <laughs> มีแต่รถคันใหญ่ใหญ่ เพิ่นเล่นอยู่หม้องใดล่ะจ้าเมื่อคืน
มันต้องคูดอยู่ดิ
หม้องเราเล่นบ่ โรงเรียนบ่
อยู่โรงเรียนนั่นแหละ
แม่ช่วงเดียว
อืม
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย
เป็นหัว
อีหล่านอนแล้ว แม่วันหวัดดีค่ะ
นอน
นอนไปแม่
นอนนอน มาหน่อย
เสียงเสียงเสียง เสียงไปไส <laughs>
แก้มแล้ว
เสียงปานไม้แก้มแล้ว เสียงหายแล้ว
ปะนางว่า
<laughs> สวัสดีค่ะ กินข้าวไปจ้า กินแต่บักม่วงบ่ หนูก็สิกินนำก้นหมู่ก่อน ชิมก่อน อ้าย
ได้เข้าไปหลายงานยัง
ยังจ้ะ ยังไม่ไปเลยจ้ะ
โอ้โหโดมเบลอเลย
โดมเหรอคะ โอ้
แล้วสนามกว้างมากแต่ห้องน้ำ ห้องน้ำอ่างไม่มีดีไม่ดี
อืม
คือเราไม่ได้ใส่ไหมของอบตไม่ได้ใส่ไหมห้องน้ำอ่าง
จ้ะ
แต่เขามีห้องน้ำอันนี้เขาเอารถไปสองคันห้องน้ำไทยนะเขาเอารถไปสองคัน
อืม อืม สดๆจากต้น อืม มาค่ะพี่น้อง
ผมเป็นยังครับผมนอนสามชั่วโมงก็อิ่มแล้ว
น้ำโชค น้ำโชคมากินบักม่วงของมัก หือ มา
เป็นจังไดโอ้ยเป็นจังไดล่ะผู้เบา
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับตากับพ่อบัส
เอ่อน้องนำโชคครับที่มีเจอเมื่อกี้
อืม
พวกเราที่
ไปเบิ่งแบะ
ไหน
ว่าไม่คอหมด
ไปยังไป
เดี๋ยว
มันสิกินบ่
พ่อคุมมวยอ่ะขอฟังก่อน
หัวหัวโนเลยเด้จ้ะ
เมื่อดัน ก็ตลาด
ตอนบ้านหลังใหญ่ๆ
ร้อยคูณห้าร้อย มันปากแตกคนเดียว
ตอนนั้นน้ำโชค
เมื่อก่อนเนี่ย
มาตอนตั้งเสา
เห็นแต่เสา
คนมาไล่ช่อง
ป้า
ใส่หลายรอบ
มาพอแนวมัก
เอา มาปล่อยเนี่ยมาข้างเนาะ
เขา
เอา
ติดผม
สดบัดนี้ มากินบักม่วง ปันพอโจเนาะ พอโจเพิ่นก็มักกินบักม่วง
มักแต่น้อยๆคอกอิหยังน้อนี่
แสดงอยู่ที่
มามาเกียบ อบตมาเกียบครับมาเกียบซุป
คอกกระต่าย
อันนี้ เอฟ ซี เอามาให้บ่
เออ
มีหยังหรอมัน ขอกกระต่าย
ตายอยู่ไสล่ะ
พูดดิอยู่เทิง
ออกกระต่าย
คุณกระต่ายยังไม่ได้ลงมาพี่ครับ
มาดิ น่ะ
โอ้ตายโอ้ยแกมันก้นขีดทาง
บรรยากาศเย็นๆอยู่โอ้ยสิรับแล้วบัด ยืนใต้คลิปเป็นสิรับแล้ว ห่วงเฮีย
แบะ
แบะ แพะ
แบะ
แพะ
วิ่งไงอยู่ตัวนี้นะ
โอ้ยนะเฮง
เฮ้ยใหญ่แล้วมาตะกี้มาตะกี้ทำไรมาตะกี้
ทำนี่ล่ะ
มาตะกี้ท่านใหญ่
แบะ ตอนนั้นถือยางอย่างนี้แหละยศใส่แขน
อ๋อตะกี้น่ะ
อีหายแล้ว
อันที่ แบะตัวน้อยๆอยู่แม่นบ่ ทองพูน มันตายแล้วเดะทองพูนน่ะ
ตัวสีดำมาแล้วเร็วๆเลย
แม่นครับ นี่โตใหม่อีกเดะนี่
เอ๊ะ
ที่อั่นบักหลาอั่นไปเอาอั่น อู้เช็ดหูหน้าก็บ่ร้อน
เป็นหัวบหลอนแต่หนาหลอน
เพิ่นไปเด็ดต้นไม้ต้นยางหยังบุย้อยใส่แขน
แบะ แบะ
โอ้เที่ยที่สองแล้วเดะเนาะบักหลามาบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ
ตัวที่สอง
ครับ ตอนนั้นก็ผู้น้อยน้อยเดะบ่ทันได้เป็นบ่าวเดะ
แบะ
ตอนนี้เป็นบ่าวแล้วเดะครับ
กินปะกินปะ
มันกินเฟียงอยู่บ่ กินบ่กิน กินแต่ใบไม้แม่นติ
อ่ะอ่ะเอาดมอ่ะเอานั่นเด็กกินละ
อืม
มาแล้วป่อนมา
โชคมาเบิ่งกระต่ายโชค บรรยากาศดีค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อน โอ้ เดี๋ยวงัวทักทาย บรรยากาศดีนะคะบ้านอีหล่า แดดบ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้ สวยแล้วเด้ค่ะนี่สวยแล้ว แต่ว่าแดดบ่ฮ้อน บรรยากาศน่านอน ลมเย็นสวยๆ
ครับผมครับเอาใจเลยครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์
นี่ไงกระต่าย
บอกพ่อหอมปากหอม
มีตัวเดียวบ่นี่
ขึ้นมา
ซื้อหยังนี่
เออได้ตัว
แม่
โชค มาเบิ่งกระต่าย
กระต่ายกระต่าย
ตัวได้ตัว
กระต่ายเคยเห็นบอกกระต่าย
ตัวได้
โอ้มันนอนบ่
จุบจุบ
นอนหลับบ่เดี๋ยวนี้รึจั่งใด ฮะ บ่นอน บ่ติงเลย
คนบางหลายก็ให้ถ้ากันจะเป็นแม่นเลย เห็นบ่
แบะ
มันต้องจังซี่นะ
ตาซังเนาะ
ต้องเห็นผลลัพธ์ เออมันบ่ได้
เจ้ากระต่ายน้อย
กระต่ายกระต่าย
โอ้ย กล้องแหม เดี๋ยวก็มัวเดี๋ยวก็ชัด เดี๋ยวก็
ว้าย
เอ้า โชคมานำบักหลามาล่ะ
ไปเหรอ
<laughs> เนาะ โอ้ เพิ่นเว้าก็รู้เรื่องเนาะ
เอากินบ่
อืม
อ่ะกินเออเออเออดี
<laughs>
แซ่บบ่
หมอนี่เที่ยงตัวนี้เนาะ หมอเต้ายอง
กินบ่กินบ่กินบ่ นี่อ่ะ
เว้าก็รู้เรื่อง
เสียงเขียวไหม ผมกินบักม่วง
<laughs>
ปวบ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  อยากกินน้ำมันเดี๋ยวบัด
เอาพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันกับจินคลิปหน้านะคะ
แบะ
พี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็มา เล่นบ้านอีหลานะคะ แต่ว่าตอนนี้อีหลานอนแล้วค่ะ พักผ่อนแล้วนะคะ พุ่นละค่ะ อีหลาก็น่าจะตื่นตอนบ่ายๆพุ่นละจ้ะ ตอนนี้ก็ชม บรรยากาศชมวิวอยู่บ้านอีหลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่จินให้คลิปต่อไปในเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า